Apple จ่อโดน อี ยู ปรับ สองหมื่น ล้านบาทกรณีผูกขาดแอปสตรีมเพลง iPhone 16 Pro ถูกอ้างว่าจะมาในสี Desert Titanium และ Titanium Grey ภาพหลุดแผงด้านหลัง iPhone 16 ช่วยยืนยันดีไซน์กล้องหลังใหม่ ลืออีก iPhone SE สี่ จะเปิดตัวต้นปี สองพันยี่สิบห้า ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel Review มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple จ่อโดน อี ยู ปรับ สองหมื่น ล้านบาท กรณีผูกขาดแอปสตรีมเพลง ดูท่าว่าสหภาพยุโรป อี ยู จะกลายเป็นของแสลงสำหรับ Apple ไปเสียแล้วจากประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นแทบไม่หยุดหย่อนในช่วงที่ผ่านมา เช่นกรณี ยู เอส บี ซี กับกฎหมาย ดี เอ็ม เอ และ Right to Repair ที่ไม่ว่าจะอย่างไหน Apple ก็แสดงท่าทีไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องจำใจปฏิบัติตาม ล่าสุดยังมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีก คือ Apple จ่อถูกคณะกรรมาธิการยุโรป อี ยู ปรับ ห้าร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สองหมื่น ล้านบาท กรณีผูกขาดแอปสตรีมเพลงจุดเริ่มต้นของคดีนี้มาจากการที่ Spotify ยื่นฟ้อง Apple ในปี สองพันสิบเก้า ในข้อหาผูกขาดทางการค้า โดย Spotify ชี้ให้เห็นว่า Apple กีดกันไม่ให้นักพัฒนาเชื่อมโยงระบบชำระเงินไปยังช่องทางภายนอก หรือแจ้งลูกค้าว่ามีวิธีการชำระเงินช่องทางอื่น และบังคับให้ใช้ระบบการชำระเงินของ Apple โดยหักส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแนวทางนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับ Apple Music ที่เป็นบริการสตรีมเพลงของ Apple เอง ก่อนที่ Apple จะผ่อนปลนนโยบายนี้ใหม่กับแอปบางประเภทในปี สองพันยี่สิบสอง ตามแรงกดดันจากกฎหมายญี่ปุ่น Financial Times รายงานข่าวข้างต้น โดยอ้างอิงจากแหล่งข่าววงใน บอกว่าคำสั่งนี้จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนมีนาคม หรืออีกไม่กี่สัปดาห์ถัดจากนี้โดยนอกเหนือจากค่าปรับแล้ว ทาง อี ยู จะไม่บังคับให้ Apple อนุญาตเพิ่มวิธีการชำระเงินทางเลือกในแอป แต่นักพัฒนาต้องสามารถแทรกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ภายนอกเพื่อนำเสนอการชำระเงินช่องทางอื่นได้ ซึ่งคิดตามหลักแล้วควรจะมีราคาถูกกว่า เพราะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ Apple แล้ว ที่มา Financial Times ผ่าน Reuters iPhone 16 Pro ถูกอ้างว่าจะมาในสี Desert Titanium และ Titanium Grey แหล่งปล่อยข่าวลือที่ชื่อ Martin Wu อ้างว่า iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีสีสันใหม่ได้แก่ Desert Yellow Desert Titanium คล้ายกับสีทองของ iPhone 14 Pro ที่เข้มกว่า และ Cement Grey Titanium Grey ซึ่งคล้ายกับสีที่ใช้ใน iPhone หก Martin Wu อ้างว่าทั้งสองสีข้างต้นยังเป็นเพียงข่าวลือ แต่ยืนยันว่าจะไม่มีสีเขียวและสีแดง ส่วนสีน้ำเงินจะยังคงอยู่ แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะถูกแทนที่ด้วยเฉดสีอื่นก็ตาม ทั้งนี้ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max มีให้เลือกสีสีได้แก่ Black Titanium White Titanium Blue Titanium และ Natural Titanium ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ภาพหลุดแผงด้านหลัง iPhone 16 ช่วยยืนยันดีไซน์กล้องหลังใหม่ ภาพหลุดชิ้นส่วนแชสซีกล้องของ iPhone 16 ที่รั่วไหลออกมาก่อนหน้านี้ แสดงให้เห็นว่า iPhone 16 จะกลับไปใช้ดีไซน์กล้องหลังแบบแนวตั้ง และล่าสุดก็มีอีกหลักฐานที่ช่วยสนับสนุนว่าเป็นเรื่องจริง แหล่งข่าวในจีนแชร์รูปภาพที่อ้างว่าเป็นแผงด้านหลังของ iPhone 16 ซึ่ง Mac Otakara ได้ชี้ให้เห็นว่ามีการเจาะหลุมเผื่อไว้สำหรับติดตั้งกล้องหลักพร้อมกล้องอัลตร้าไวด์โดยวางคู่กันในแนวตั้ง และดูเหมือนว่าขนาดรูนั้นจะใกล้เคียงกับ iPhone 15 Pro เพียงแต่ไม่มีการเจาะรูสำหรับกล้อง telephoto นอกจากนี้ Mac Otakara ยังสังเกตเห็นรูสำหรับติดตั้งแฟลช True Tone และมีรูที่ติดตั้ง LiDAR Scanner ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ภาพหลุดแผงด้านหลัง iPhone 16 ยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ พี วี ที Performance Verification Test ที่มา Mac Otakara ลืออีก iPhone SE สี่ จะเปิดตัวต้นปี สองพันยี่สิบห้า ดีไซน์คล้าย iPhone 13 และ iPhone 14 ตามรายงานของ The Elec มีบอกมาว่า Apple กำลังอยู่ในขั้นตอนหารือกับ Samsung Display บี โอ อี และเทียนมาที่เป็นบริษัทเล็กๆและยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมาก เพื่อจัดหาจอแสดงผลสำหรับผลิต iPhone SE สี่ ที่จะเปิดตัวในต้นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple พยายามหาซัพพลายเออร์หลายเจ้า เพราะเดือนสิงหาคมที่แล้วหลังจาก Apple ดีลกับซัพพลายเออร์เจ้าหลักได้ แต่ก็มีพิจารณาจะดีลกับซัพพลายเออร์เจ้าเล็กกว่าด้วย อย่างเทียนมาก็เป็นหนึ่งใน choice นั้น แต่ในปัจจุบันก็ตามหลัง Samsung และ บี โอ อี มากพอสมควรในด้านเทคโนโลยี ซึ่งไม่ใช่คู่แข่งที่จริงจังครับ และอาจจะนำมาหาจอแสดงผลสำหรับ HomePod ใหม่ขนาด เจ็ด นิ้วตามข่าวลือก็เป็นได้ แต่สำหรับ iPhone SE เรียกได้ว่าจาก iPhone ที่ Apple เปิดตัวมาและยกเลิกไป แต่ก็กลับมาผลิตใหม่ และสถานะ iPhone รุ่นนี้ตอนนี้ก็เหมือนอยู่ระหว่างการเป็น iPhone รุ่นที่ใช้สำหรับการทดสอบภายในบริษัทด้วย แต่ในตอนนี้เหมือน Apple กำลังหารือกับซัพพลายเออร์ในการหาจอแสดงผลต่อ โดยคาดว่าจะมีราคาที่ถูกและจับต้องได้เหมือนเดิม และโมเดลคล้ายกับ iPhone 13 และ iPhone 14 ผสมกัน ทำให้ Apple สามารถใช้ลายในการผลิตมารีไซเคิลใหม่ได้สำหรับการผลิต iPhone SE รุ่นใหม่ ที่มา แอปเปิลอินไซเดอร์ ดอท คอม รวมสิ่งที่ควรคาดหวังในอีเวนต์ Apple มีนาคมนี้ ทั้ง iPad MacBook Air และ Mac mini รุ่นใหม่ ใกล้จะถึงช่วงอีเวนต์ช่วงฤดูใบไม้ผลิประจำปีของ Apple แล้ว โดยเดือนมีนาคมนี้คาดว่า Apple จะเปิดตัว product ใหม่ๆ ที่เหล่าสาวกหลายคนรอคอยกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Mac และ iPad รุ่นใหม่ก็น่าจะได้เห็นกันครับ ซึ่งหลังจาก Apple วางจำหน่าย Vision Pro ไปเดือนกุมภาพันธ์ ก็ทำให้สื่อหลายเจ้าหันมาโฟกัสการเปิดตัว product ใหม่ต่อไปของ Apple กันต่อ ซึ่งน่าจะเป็นอีเวนต์พิเศษเพื่อเปิดตัว product โดยเฉพาะ หากเทียบกับ timing อีเวนต์ปกติของ Apple โดยเฉพาะ pattern อย่างงานอีเวนต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่ใช้เปิดตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ ตามด้วยการเปิดตัว iPhone เดือนกันยายน หลังจากนั้นจะมี product อื่นๆ อย่างการอัปเดต Mac อีกหนึ่งเดือนต่อมา ซึ่ง Apple เคยจัดอีเวนต์ในช่วงเดือนมีนาคมไปแล้ว หก ครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง โดยไม่มีอีเวนต์ช่วงนี้ปีที่แล้ว เลยคาดเดากันว่าปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีลุ้นกันแน่ๆ แต่สำหรับช่วงเวลาก็เป็นไปได้ทั้งช่วงต้นเดือนมีนาคม ปลายเดือนมีนาคม หรือเดือนเมษายนครับ พร้อมไทม์ไลน์การเปิดตัวอย่างในปี สองพันยี่สิบ มี iPad Pro รุ่นอัปเดต และ MacBook Air ขนาด สิบสาม นิ้วในเดือนมีนาคม ตามด้วยการอัปเดต iPhone SE เดือนเมษายน และอัปเดต MacBook Pro ในเดือนพฤษภาคม แต่ไม่ว่าอีเวนต์นี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ หรือเกิดขึ้นคนละช่วงกับที่คาดเดามา ก็น่าจะมีการอัปเดตหลายๆ Product ตามนี้ครับ MacBook Air ชิป เอ็ม สาม หลังจาก Apple เปิดตัวชิป เอ็ม สาม และ MacBook Pro รุ่นใหม่ในเดือนตุลาคม Product MacBook Air ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีในการอัปเดตพร้อม Apple Silicon ล่าสุดต่อไป ซึ่งคาดว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง MacBook Air รุ่น สิบสาม นิ้ว และ MacBook Air รุ่น สิบห้า นิ้ว ในช่วงต้นเดือนของปี สองพันยี่สิบสี่ โดยทาง Mark Gurman มีบอกมาเหมือนกันว่า MacBook Air รุ่น สิบสาม นิ้ว และ MacBook Air รุ่น สิบห้า นิ้ว ที่จะเปิดตัวเดือนมีนาคม จะใช้ชื่อรหัส เจ หก หนึ่ง สาม และ เจ หก หนึ่ง ห้า ที่มาพร้อมการอัปเดตชิป และภายใน Product แต่จะไม่มีฟีเจอร์อะไรสำคัญอัปเดตมาด้วย iPad และ iPad Pro เพราะ Apple ไม่ได้มีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีแรกที่ไม่มีการอัปเดต iPad รุ่นใหม่เลย เพราะสิ่งที่อัปเดตอย่างเดียวมีแค่ Apple Pencil แบบ ยู เอส บี ซี ใหม่ ปีนี้ก็ทางนักวิเคราะห์ มิงชีกัว เลยคาดเดาว่าจะมี iPad Air สอง รุ่น ทั้งขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว มาพร้อมกับรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วด้วย และยังคาดการณ์ด้วยว่าจะมี iPad Pro จอ โอ แอล อี ดี สอง รุ่นที่มาแทนจอ Mini แอล อี ดี ที่มีอยู่แล้วด้วย ส่วนทั้ง iPad mini และ iPad รุ่นมาตรฐานก็จะได้รับการอัปเกรดเช่นกัน แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการอัปเกรดอะไรบ้าง หรือไม่ก็มีชิปรุ่น A Series รุ่นใหม่แทน Mac mini โดยปกติแล้ว Mac mini จะเป็นหนึ่งใน product แรกๆที่ได้รับการอัปเกรด Apple Silicon แต่ก็พลาดช่วงการอัปเกรดชิป เอ็ม สาม ไป โดยทาง Mark Gurman คาดว่า Mac mini จะอัปเกรดมาพร้อมกับชิป เอ็ม สาม แน่นอน ส่วนด้านดีไซน์อาจจะดูไม่ต่างจากรุ่นก่อนๆเท่าไหร่ แต่จะเป็น product ที่เปิดตัวท้ายสุด เช่น เปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆที่คาดไม่ถึงอย่าง iPhone SE สี่ ที่จะมาพร้อมปุ่ม Action Button และดีไซน์ใหม่ หรือ Mac Pro และ Mac Studio ที่ได้รับความนิยมก็น่าจะยังไม่ได้เปิดตัวเร็วๆนี้แน่ ที่มา Apple Insider ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ